อื้อหือวันนี้มีหยังก็ มาลาบเอ้ยมาอัน เนี่ยน้ำตกหมูด้วยกันเด้อ นี่ เอามีหมูติดมันก็เอาหมูสเต็กนี่ละเจ้า หมูสเต็กหนึ่งนาทีอีวะโอ้ ลำเด้อลำเด้อ นี่ เอาหมูมาซอยก่อนนะคะ เอาหมูมานาบกับอัน หมูมานาบกับหยังก็ หมูมานาบกับกระทะ แค่นี้ก็รู้แล้วจ้า อาหารง่ายๆของเฮาเจ้าลำกว่าในงานอีกเลยจะบอกคือ นี่ติดมันเห็นน้องเหมาะ เหมาะเถอะ นี่ ชิ้นเบลเลอร์เบอเทอร์ ชิ้นเบลเลอร์เบอเทอร์ นี่แล้วก็ใส่นี่นี่ข้าวคั่วเด้อคั่วละ ใส่น้ำไอ้เนี่ยใส่อย่างหัว ใส่ผงอย่างหมดละ ฮ้อน มันฮ้อนนะคะนี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยเจ้า ข้าวคั่วนี่คั่วกับเอาเอาเอาเกลือเอาอันเครื่องปรุงอย่างใส่แล้วเนยนี่นะ นี่นะ เสียดาย ติด นี่ แซ่บ โอ้ ลืมหอมว่ะ มีมะนาวก็เอามะนาวเนี่ยมะนาวนี่ ดีกว่ามะนาว หน้ามันส้มเลยนี่หน้ามะนาวนะเจ้า พริก โรยเข้าไป โอ้แซ่บ มันมีหอม นี่ แซ่บ เห็นไหมคะแซ่บบ่